สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการชงชาเขียวนะคะ ของสูตรของแก๊ปเองนะคะ วัตถุดิบก็มีที่ใช้ก็คือมีใบชาเขียวนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นใบชาเขียวหยาบหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะผสมกับตัวนี้ค่ะ เป็นชาอัดสัมค่ะ อันนี้มันจะให้รสฝาดนะคะ เราจะผสมเข้าไปประมาณ 2 กรัมนะคะ ตัวนี้ ลักษณะใบชามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นผงแบบมีความละเอียด มีความละเอียดหน่อยนะคะ แบบนี้ และที่สำคัญที่จะให้ความหอมของชาเราเพิ่มมากขึ้นก็คืออันนี้ค่ะ ผงมัทฉะลาเต้ที่เขาผสมเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีน้ำตาล มีคอฟฟี่เมดอะไร คือผสมน้ำร้อนก็คือทานได้เลย อันนี้ค่ะ เป็นผงแบบนี้ หอมมากเลยนะคะอันนี้ และส่วนผสมต่อไปก็จะคือ นมข้นมะลิ น้ำตาล ครีมอโรมา แล้วก็นมเอ็มมิลนะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาตักชากันก่อนค่ะ วันนี้เราใช้เครื่องชง breville เหมือนเดิมนะคะ breville 878 นะคะ ของที่บ้าน เรามาตักชากันก่อนนะคะ ชาที่เราใช้เราจะใช้ผงชาเขียวแบบหยาบอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 8 กรัม บาสเกตเราใช้จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสำหรับการชงชาโดยเฉพาะ ก็จะเป็นบาสเกตแบบไหลสองทางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตะกร้ามันก็จะเป็นแบบ Dual Wall นะคะ แบบนี้ ที่มากับตัวเครื่องเนี้ยค่ะ ใช้ตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็เอาไปชั่ง ตามมาเลยค่ะ ใช้ใบชาเขียวนะคะ 8 กรัม แล้วก็อัดสามนี้ 2 กรัมนะคะ เราตักชาเขียวก่อนนะคะนี้ นะคะ 8 กรัม ใส่เข้าไปเลย 8.4 ก็ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อย หยวนหยวนได้ อัด 3 ตัวนี้นะคะ เติมไปให้ครบ 10 ตัวนี้มันจะให้ความฝาดนะคะ ฝาดก็ในปริมาณที่เยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าใส่เยอะก็ฝาดเยอะนะคะ โอ้ย ก็จะเป็นเท่านี้นะคะ เราก็จะเอาตะกร้าใส่เข้าไปในเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราทับให้ ก็มันจะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ คราวนี้เราก็วอร์มหัว วอร์มหัวนะคะ โอเค ใส่จากด้านซ้าย กลับตัวเครื่องนิดนึง หมุนผลักไปทางด้านขวานะคะ เวลากดน้ำ เวลากดน้ำเราชงเย็นนะคะ อันนี้เป็นชงเย็นแก้ว 22 ออนซ์ ก็จะต้องได้น้ำประมาณ 8 ออนซ์นะคะ กดเลยค่ะ แต่ว่าเราจะมีเทคนิคนิดนึงนะคะ เราจะแช่ชาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะให้เวลาเดินไปสัก 10 ถึง 11 12 วินาทีอะค่ะ แล้วก็น้ำมันก็จะไหลออกมาสักนิดนึงนะคะ เรากดหยุดค่ะ ตึ้ง เห็นไหมคะ สังเกตมีน้ำไหลออกมาประมาณนิดหน่อย เรามากดตรงนี้ กดจับเวลา จับเวลานะคะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ จับเวลาไว้ประมาณ 1 นาที ก็คือวิธีการแช่ชามันจะทำให้ชาที่ได้รับเนี่ยมันจะหอมขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะกดน้ำออกมาประมาณ 4 ออนซ์นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการชงชาง่ายนิดเดียวค่ะ ของเครื่อง breville 878 นะคะ ตัวนี้ใช้มาประมาณน่าจะ 8-9 เดือนแล้วค่ะ ก็ใช้ชงทุกวันนะคะ ตัวนี้ ชงกาแฟมั่ง ชงชาเขียวบ้าง ชงชาเย็นบ้าง แต่ส่วนมากกาแฟที่ชงเนี่ยจะพวกเอสเปรสโซ่อะค่ะ เพราะว่าเราจะเน้นรสชาติของกาแฟเป็นหลัก นะคะ 56 แล้วค่ะ โอเค เรามากดต่อนะคะ กด 2 ช็อตเหมือนเดิม เรามาดูกัน เสียงมันก็จะซู่ซ่าซู่ซ่านิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะของน้ำที่ออกมาเป็นเขียวเขียวอะค่ะ เพราะว่าเป็นชาที่เราผสมขึ้นมาเอง อันนี้ชาเนี่ยก็คือสูตรใครสูตรมันนะคะ แต่ว่าถ้า ท่านผู้ชมอยากจะทราบว่าใช้ผงชาของอะไร แล้วก็ของยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่เวลาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะได้น้ำกาแฟอยู่ที่ เอ้ย น้ำชาอยู่ที่ประมาณ 4 ออน เห็นไหมคะ 4 ออนเลยนะคะ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้น้ำชาเขียวมาแล้วนะคะ เอาออกก่อนค่ะ อันนี้ ทิ้งเลย ล้างหัวก่อน ต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง อันนี้ชงกินเองนะคะ เป็นแบบหวานน้อย ใช้อันนี้ค่ะ นิดเดียว เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เพิ่มความนัวนิดนึงนะคะ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ผงมัทฉะลาเต้ ผงมัทฉะนี้หอมหอมค่ะ ใช้ไอ้ที่ตักนมของลูกเนี่ยค่ะ ตัก 1 ฝา ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ชาเขียวของเราก็จะไม่เหมือนของชาวบ้าน หอมมาก หอมจริงๆ หอมมัทฉะ แล้วก็ได้กลิ่นชาเขียว แล้วก็ชานี้ก็แบบหอมขึ้นจมูกค่ะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ ต่อไปจะเป็นการใส่นมข้นนะคะ อันนี้กะเอาเองนะคะ ใครชอบแบบไหนเนาะ เราจะใส่แค่ 2 ช้อนนิด 2 ช้อน 2 ช้อนหน่อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวอ้วน กินทุกวันนะคะนี้ กินทุกวันก็อ้วนทุกวัน คนเลยค่ะ สีมันก็จะเข้มๆแบบนี้นะคะ ชาเขียวของยี่ห้อนี้ เราจะใส่อโรมานะคะ อยู่ที่ 20 มิล ใส่เยอะนัวเยอะ แต่ใส่ 20 มิลเนี่ยพอดีแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะไม่คลั่กเกินไปนะคะ ใส่เข้าไปเลย ส่วนนมสดเอ็มมิลเนี่ย เราใช้อยู่ที่ประมาณ 40 เพราะว่าเราเป็นสายชงแบบหวานน้อยนะคะ 40 ไปเลย นี่ค่ะ 40 เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะได้น้ำชาเขียวแบบสีเข้มนิดนึง แต่แบบมีความหอม หอมมาก หวานโอเคแล้วค่ะ สำหรับแก๊ปนะ หวานได้เลย เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกัน โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ เทคนิคนิดเดียว เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ